สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ทางช่อง Aunchaya Crochet ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะแอดมินก็จะมาสอนทุกคนถักเสื้อท็อปตัวนี้นะคะ เสื้อท็อปตัวนี้เป็นแบบที่ 18 นะคะ ลายที่ใช้ก็เป็นลายพื้นฐานเหมือนเดิมนะคะ แต่เราก็จะเพิ่มลูกเล่นให้ตัวเสื้อด้วยการปักดอกเดซี่นะคะ ตัวนี้นะคะ FC สามารถนะคะ เลือกสไตล์ในตัวเองชอบได้เลยนะคะ ว่าจะปักดอกเดซี่ไหมหรือว่าไม่ปักทำเป็นล้วนก็น่ารักเหมือนกันค่ะสำหรับเสื้อท็อปตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับหมวกนะคะ หมวกก็เหมือนกันนะคะทำได้2แบบเหมือนกันปักหรือไม่ปักก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะสอนถักเสื้อท็อปอย่างเดียวนะคะ ส่วนหมวกนะคะแอดมินแยกคลิปไว้ต่างหากนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินใช้ไหมขนาด 4 พายนะคะ เข็มเบอร์เดียวนะคะ 2.5 นะคะ เบอร์เดียวจนจบงานนะคะ ให้เราขึ้นปมใหม่นะคะ จากนั้นเราขึ้นโซ่ไปทั้งหมด 150 โซ่นะคะ หรือว่าทั้งหมด 70 เซนติเมตรนะคะ แต่ถ้าใครต้องการไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มจำนวนโซ่ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือใครอยากได้ไซส์เล็กกว่านี้นะคะ ก็สามารถลดจำนวนโซ่ที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นโซ่2นะคะ ย้อนมาหลักที่3ที่เราขึ้นโซ่ไป2โซ่นะคะ จากนั้นแทงเข็มลงไปเก็บไหมผัดขึ้นมานะคะ ได้3ห่วงนะคะ ดึงไหมผ่านทั้ง3ห่วงนะคะ ตัวนี้คือลายครึ่งพอ1คอนะคะ จากนั้นเราก็ทำลายครึ่งพอ1คอนะคะ หรือว่าลายทีนะคะ ทั้งแถวค่ะ ค่ะสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้ลายทีนะคะ หรือว่าลายครึ่งพอ1คอนะคะ ทั้งตัวนะคะ ก็จะมีแค่ช่วงด้านข้างนะคะ ที่เราเก็บขอบแล้วก็สายเสื้อเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นลายอื่นค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแถวที่2นะคะ โซ่2พลิกงานจากนั้นนะคะ เราก็ทำลายครึ่งพอ1คอทั้งแถวเหมือนเดิมค่ะ หรือว่าลายทีทั้งแถวนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นแถวที่3นะคะโซ่2พลิกงานนะคะจากนั้นเราทำลายครึ่งพอ1คอนะคะทั้งแถวหรือว่าลายทีทั้งแถวค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำกลับไปกลับมาเพิ่มอีก5แถวนะคะให้ได้ทั้งหมด8แถวค่ะ เมื่อเราได้ครบ8แถวเรียบร้อยนะคะเราก็ตัดไหมได้เลยนะคะทีนี้เราก็จะทำเฉียงขึ้นไปในส่วนด้านหน้าค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะแบ่งส่วนนะคะในด้านหน้าขึ้นไปนะคะโดยด้านซ้ายและด้านขวานะคะเราก็จะแบ่งนะคะหรือว่าเน้นจุดไว้ที่หลักที่20นะคะ หรือว่าเราก็ลงในหลักที่21นะคะคล้องด้วย ที่เน้นจุดไว้นะคะด้านซ้ายและด้านขวานะคะก็จะได้ข้างละ20แล้วก็ตรงกลางก็110นะคะให้เรานำไหมมาต่อค่ะโดยนำไหมมาต่อตรงนี้นะคะเราทำได้2แบบนะคะเราจะขึ้นโซ่2หรือว่าจะขึ้นแบบเหมือนแอดมินก็ได้นะคะ โดยแอดมินนะคะจะไม่ได้ขึ้นโซ่ค่ะ แอดมินก็จะคล้องไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดึงไหมขึ้นมาพันหัวเข็ม1ครั้งแทงเข็มลงในหลักเดิมค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมพันขึ้นมาพันหัวเข็มอีกรอบนึงแทงเข็มลงในหลักถัดไป แล้วก็ดึงไหมพันขึ้นมานะคะได้ทั้งหมด5ห่วงดึงไหมพันทั้ง5ห่วงค่ะ ตัวนี้นะคะ2หลักแรกเราก็จะรวบ2หลักเป็น1หลักนะคะ หลักถัดไปหลักที่3นะคะ จนกว่าจะถึง2หลักสุดท้ายนะคะเราก็ จะลงลายทีนะคะหรือว่าลายครึ่งพอ1คอแต่ละหลักนะคะจนกว่าเราจะ ถึง2หลักสุดท้ายค่ะ ก่อนจะถึง20หลักสุดท้ายนะคะก็เราก็จะเหลือไว้2หลักนะคะ2หลักสุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะเน้นจุดนะคะเราก็จะรวบ2หลักเป็น1หลักเท่ากับเราก็จะทำเฉียงขึ้นไปนะคะรวบ2หลักเป็น1หลักนะคะใน2หลักสุดท้ายค่ะ จากนั้นโซ่2แล้วก็พลิกงานนะคะจากนั้นนะคะ2หลักแรกนะคะเราก็จะรวบ2หลักเป็น1หลักนะคะ โซ่2นะคะพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แทงเข็มลงไปเก็บไหมพันขึ้นมาพันหัวเข็มอีกรอบนึงแทงเข็มลงในหลักถัดไปนะคะเก็บไหมพันขึ้นมาได้5ห่วงดึงไหมพันทั้ง5ห่วงจากนั้นในหลักถัดไปนะคะก็ลงลาย ทีแต่ละหลักจนกว่าเราจะถึง2หลักสุดท้ายนะคะ2หลักสุดท้ายนะคะเราก็จะรวบ2หลักเป็น1หลักค่ะ จากนั้นโซ่2แล้วก็พลิกงานนะคะ2หลักแรกนะคะเราก็จะรวบ2หลักเป็น1หลักค่ะ ส่วนหลักถัดไปนะคะ เราก็ลงลายครึ่งพอ1คอแต่ละหลักจนกว่าเราจะถึง2หลักสุดท้ายค่ะ2หลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะรวบ2หลักเป็น1หลักนะคะ เท่ากับนะคะ ในแต่ละแถวนะคะ ในส่วนด้านหน้านะคะ เราก็จะรวบ2หลักเป็น1หลักนะคะ ในหลักแรกนะคะ แล้วก็รวบ2หลักเป็น1หลักนะคะ ใน2หลักสุดท้ายนะคะ เราก็ทำเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ จนกว่าเราจะได้ขนาดที่เราต้องการ โดยตัวเสื้อของแอดมินตรงนี้นะคะ แอดมินก็ทำไปทั้งหมดนะคะ 28 แถวนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวเสื้อนะคะ สูงกว่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวที่เราต้องการได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อเราจบแถวนะคะ จากนั้นนะคะแอดมินก็จะขึ้นโซ่ไป 150 โซ่นะคะ ตัวนี้เป็นสายเสื้อนะคะ ถ้าใครอยากได้ยาวกว่านี้สามารถเพิ่มจำนวนโซ่ที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นโซ่1นะคะ จากนั้นแอดมินก็จะทำลายรอหอนะคะ โดยแทงเข็มลงไปดึงไหมผ่านแบบนี้นะคะ แต่ละหลักจนกว่าเราจะจบจำนวนโซ่ที่เราขึ้นไปค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อเราถึงหลักสุดท้ายนะคะ แอดมินก็จะเก็บด้านข้างด้วยลายคอทอนะคะ หรือว่าลาย X นะคะ บนลายครึ่งพอ1คอนะคะ ตรงนี้เป็นหลักแรกนะคะ แทงเข็มลงไปเก็บไหมผ่านขึ้นมานะคะ ได้2ห่วงดึงไหมผ่านทั้ง2ห่วง จากนั้นตรงรอยต่อระหว่างลายครึ่งพอ1คอนะคะ2แถวนะคะ จากนั้นบนลายครึ่งพอ1คออีก1หลักด้วยลายคอทอค่ะเราก็จะเก็บนะคะแบบนี้จนกว่าเราจะถึง ตรงปลายเสื้อนะคะของเรานะคะ แล้วค่อยไปทำช่องใส่สายกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เก็บลงไปในส่วนตรง ที่เราจะทำสายนะคะคล้องไปนะคะ เก็บไปด้วยนะคะ ก็บนลายครึ่งคอ1คอนะคะ แล้วก็ช่วงรอยต่อเหมือนกันค่ะ เหมือนแนวเฉียงที่เราด้านข้างของตัวเสื้อนะคะ เก็บแต่ละหลักไปแบบนี้นะคะ งานออกมาก็จะได้ดูเรียบแล้วก็เนียนด้วยค่ะ จากนั้นนะคะช่องใส่สายนะคะ เราก็ทำลายคอทอ1หลักก่อนนะคะ ดึงให้แน่นโซ่2นะคะ ข้ามไป2หลักนะคะ ลายคอทอ ดึงให้แน่นนะคะ โซ่2ข้ามไป2หลักนะคะ ลงหลักถัดไปนะคะ ลายคอทอดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็โซ่2นะคะ แล้วก็ข้ามไป2หลักนะคะ แล้วก็ทำสลับกันนะคะ จนกว่าจะจบแถวนะคะ จบแถวด้านบนเฉพาะช่องที่เราจะใส่สายนะคะ ส่วนแถว ด้านบนของตัวเสื้อนะคะ เราจะพลิกงานนะคะ ออกมาด้านนอกนะคะ แบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่1ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ แทงเข็มลงไปในหลักแรกนะคะ จากนั้นดึงไหมผ่านขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านนะคะ จากนั้นหลักถัดไปนะคะ แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมานะคะ แรกๆอาจจะยากนิดนึงนะคะ ตวัดไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่าน เป็นเหมือนลายคอทอย้อนกลับนะคะ หรือว่าตัวนี้เรียกกันในภาษาอังกฤษนะคะ จะเรียก crab stitch นะคะ หรือว่า ลายก้ามปูนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเรียกไทยนะคะ แอดมินก็จะเรียกลายคอทอย้อนกลับนะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้สำหรับนะคะ เก็บขอบนะคะ กระเป๋านะคะ หรือว่าขอบ ชายเสื้อแบบนี้นะคะ ให้ตัวปลายนะคะ หรือว่าชายเสื้อนะคะ ตรงขอบมีความแน่นแล้วก็ ดูสวยนะคะ แล้วก็ได้รูปทรงค่ะ จากนั้นก็ดำเนินการต่อนะคะ แล้วก็เก็บ คลับสติกนะคะ หรือว่าคอทอย้อนกลับนะคะ จนกว่าเราจะจบด้านข้างนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราจบด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็นำไหมมาต่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่ไปนะคะ แล้วก็ทำลายล้อห่อหรือว่า สลิปสติกนะคะ กลับมานะคะ แล้วก็เก็บขอบ แล้วก็ทำลายคลับสติกนะคะ ด้านข้างเหมือนกันกับด้านนี้นะคะ ทำให้เหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราก็จะไปปักดอกเดซี่นะคะ ค่ะทีนี้นะคะเรามาปักงานกันนะคะ มาปักดอกเดซี่นะคะ ในส่วนด้านนอกกันนะคะ ให้เรานำไหมสีขาวมาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็แทงเข็มลงไปนะคะ ตัวนี้ ทีนี้เราก็จะล็อกตรงปลายไหมก่อนนะคะ แล้วก็แทงเข็มขึ้นไปก่อนนะคะ ให้เหลือปลายไหมนิดนึง จากนั้นเราก็แทงเข็มลงมานะคะ แล้วก็ให้แทงเข็มลงในไหมเส้นขาวแบบนี้นะคะ เผื่อกัน อันนี้ล็อกไว้นะคะ เผื่อเวลา งานจะได้ไม่หลุดนะคะ จากนั้นแทงเข็มขึ้นมานะคะ ลงในหลักเดิมนะคะ จากนั้นเราก็ทำกลีบนะคะ ในสี่มุมก่อนนะคะ แทงเข็มลงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้ให้ไหมนะคะ อยู่ใต้ที่เราร้อยขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ล็อกตรงกลีบนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงมาจุดเดิมค่ะ ให้มีช่องไฟตรงกลางนิดนึงนะคะ เผื่อเวลาเราทำเกสรค่ะ ทีนี้เราก็ทำไป ด้านขวาค่ะ แล้วก็ให้ปลายไหมนะคะ อยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ ล็อกกลีบค่ะ แทงเข็มลงตรงกลางนะคะ ให้มีช่องไฟนิดนึง จากนั้นเราก็ทำขึ้นข้างบนค่ะ เราก็จะทำสี่กลีบนะคะ หรือว่าสี่มุมไปก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำกลีบในส่วนด้านข้างนะคะ เราก็จะทำง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็กลีบนะคะ ก็จะ balance กัน แล้วก็ดูสวยด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ทำกลีบด้านล่างนะคะ แทงเข็มลงไปนะคะ แล้วก็แทงเข็มขึ้นมา แล้วก็ให้ปลายไหมอยู่ด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ล็อกกลีบนะคะ จากนั้นก็ทำสี่มุมค่ะ เมื่อเราได้8กลีบเรียบร้อยนะคะ งานออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พยายามนะคะ เก็บให้ได้ตัวเนื้อผ้านะคะ ถ้าได้เนื้อผ้านะคะ ดอกออกมาก็จะสวยนะคะ ได้รูปทรง แต่ถ้าเราเก็บในช่องว่างนะคะ งานออกมาจะไม่สวยนะคะ จากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ สัก 2-3 รอบนะคะ ก็อยู่แล้ว จากนั้นเราก็นำไหมสีเหลืองมานะคะ เรามาทำเกสรกันค่ะ จากนั้นนะคะนำไหมมาค่ะสีเหลืองนะคะ แล้วก็ร้อยนะคะ แล้วก็ล็อกตรงปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ กันหลุดนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงไปนะคะ ในจุดตรงกลางนะคะ แทงเข็มขึ้นไป ทีนี้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราต้องใช้กระดาษแข็งนะคะ รองไว้ ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจับแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มปลายเข็มตวัดแบบนี้นะคะ ดึงปลายไหมตรงฝั่งไหมให้แน่นนะคะ จากนั้นเราก็แทงเข็มลงไปแล้วก็ดึงไหมลงนะคะ ทีนี้เราก็ทำซ้ำไปนะคะ สัก 2-3 รอบนะคะ แล้วแต่ความหนาว่าเราอยากได้เกสรนะคะ ต้องการตัวเกสรใหญ่ไหม หรือว่าจะ 2-3 รอบแล้วแต่เรานะคะ ให้ balance กับตัวดอกไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะคะ ให้ดูสวย แอดมินก็จะทำอยู่ประมาณ 4 รอบนะคะ 3-4 รอบนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราตัวตรงกลางนะคะของเราอะค่ะ เราทำ balance ไหม เล็กหรือว่าใหญ่แล้วก็กะให้ได้ขนาดรูปทรงที่เราต้องการได้เลยนะคะ เมื่อเราได้จำนวนที่เราต้องการเรียบร้อยนะคะ เราก็เก็บปลายไหมเหมือนกันกับสีขาวค่ะ บางทีแอดมินก็จะไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็ต้องวางลงบนพื้นก่อนนะคะ แล้วค่อยใช้ปลายเข็มนะคะ แล้วก็ตวัดไหมนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงไปแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราทำส่วนดอกตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำดอกถัดไปได้เลยนะคะ เราก็สามารถกะแล้วก็ช่องไฟในดอกที่เราต้องการได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้ความห่างเท่าไหร่นะคะค่ะงานของเราออกมาก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะถักตามแอดมินไม่ยากนะคะ แล้วก็ชอบการดีไซน์ของแอดมินนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจแอดมินด้วยนะ แอดมินก็จะได้พัฒนาคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าแอดมินทำตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนนะคะ แอดมินต้องกราบขออภัยณที่นี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ